สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิเรื่องทาทุกคนนะครับช่างวิเรื่องทาจะซ่อมในส่วนของ NTS Preamp Karaoke เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่ซื้อไปแล้วยังไม่ได้ดังเลย พอดีต่อพ่วงผิดนะครับ ผู้ใช้ต่อพ่วงผิดนะครับ ต่อสัญญาณเอา speaker out จาก mix นะครับเป็น power mix นะครับเอาตรง speaker out นะครับ เอามาเข้าสัญญาณ Input ของในส่วนของ Input เนี่ย ก็เลยทำให้เครื่องรับสัญญาณจาก Input ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Line DVD แล้วก็เทปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ไม่เข้ามาเลย แต่ในส่วนของไมโครโฟนเสียบด้านหน้าตอนนี้มีสัญญาณออกได้นะครับนี่ตัวนี้ออกได้นะครับ เช็ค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  ได้นะครับ ในส่วนของ Echo อะไรพวกนี้ปรับได้หมดเลย เช็ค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  ดังนะครับ แล้วก็สัญญาณออกก็ออกได้ด้วยนะครับ AB ออกได้ พูดง่ายๆก็คือซ้ายขวาของสัญญาณออกได้นะออกได้นะครับ รอรอรอ ในส่วนของสัญญาณซับวูเฟอร์ ตัวนี้ออกไม่ได้นะครับ มีเสียงฮัมบือตลอดเลย ออกไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ ฮัมบือตลอดเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูด้านหลังของเครื่องนะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ด้านหลังของเครื่อง เป็นแบบนี้นะครับ สัญญาณออกได้ออกได้ เสียบไมค์แล้วออกได้ ในส่วนของเอานะครับ เป็นซับวูเฟอร์เอาตัวนี้เสียบเข้าไปจะฮัมมือ ค้างตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของสัญญาณ Input เนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะครับ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เข้าไม่ได้เลย ก็เนื่องจากว่าในส่วนนี้ เป็นการต่อผิดนะครับ แจ็คผิดนะครับ เอาสัญญาณจาก speaker นะครับ speaker ของ mix คือ mix ก็จะมีรูปแบบนี้ครับ เป็น speaker power mix นะครับ มันจะมีรูปแบบนี้ เราไปเสียบออกมาแล้วก็มาเสียบเสียบเสียบ ก็อาจจะเสียบ ผิดพลาดมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็เลยพัง แต่ตอนนี้ก็คงจะต่อเข้าไปที่เครื่องขยายเสียงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เลยไม่ได้มาเสียบตรงนี้ ก็เลยมาเสียบในส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้ มันก็เลยส่งผลให้พังหมดเลยนะครับ โอเคนะครับในเรื่องถาคงจะต้องดำเนินการซ่อมนะครับ เครื่องมาในลักษณะนี้นะครับ มาในลักษณะนี้เลย ฝาปิดอะไรก็ไม่มีนะครับ ผู้ใช้รื้อมาแบบนี้นะฮะ ลูกบิดอะไรก็ไม่เห็นนะครับ มาแบบนี้แหละ มาอย่างนี้แหละนะครับ มันแกะยังไงผมยังไม่ได้เคยแกะออกมาเลยเนี่ย แกะอย่างนี้นะ มาดูด้านล่างกัน นะครับสิ่งที่จะต้องได้ดูแล้วก็ได้ซ่อมต่อไปนะครับ ก็คงจะต้องเป็นในส่วนของสัญญาณ Input สัญญาณ Input นะครับแจ็คเขาต่อเข้ามาหา IC นะครับเท่าที่ดูเราต้องดูด้วยว่ามันมี R ขาดมีอะไรด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าสัญญาณจากในส่วนของเจ้าตัว mix เป็นช่อง speaker output น่ะ มันค่อนข้างที่จะแรงนะมันไม่ใช่ค่อนข้างแรงนะมันขับลำโพงได้เลยนะครับ พอมาเข้ามาที่ IC พวกนี้ มันก็ส่งผลให้ IC พวกนี้นี่ พังเสียหายได้ นี่ครับคือเบอร์ IC SCF 4052 นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยมีปัญหาแน่ๆนะฮะเพราะว่าแจ็ค3ตัวใช้ IC 3 ตัวแบบนี้ นะครับแจ็ค input 3 อย่างเลยนะฮะ3อย่างบาทไม่ใช่นะฮะตัวนี้ก็คือ แม่จริงๆแล้วก็เกิดไม่ทันนะไอ้3อย่างบาทเนี่ยอยากเห็นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เห็นแต่ 1,500 1,300ไม่ใช่3อย่างบาทแล้วเว้ย มันราคาขึ้นตัวนี้นะครับสัญญาณเข้านะครับเข้ามาที่ IC ถ้าเสียบผิดมารูนี้อีกก็เข้ามาที่ IC เสียบผิดรูนี้อีกก็เข้า IC เนี่ย เสียบผิดรูนี้ก็เข้า IC เสียบผิดรูนี้เข้า IC แน่นอนอยู่แล้ว IC เสียแน่ๆนะครับและที่นี่ในส่วนของ Subwoofer ที่เป็น Output นะครับ ช่องที่เป็น Subwoofer Output คือช่องนี้นะครับ ไปไหนอะครับทีนี้ก็มาดูไล่ดู เขาไปไหน มาไล่ดูนะว่ามันจะเป็นในส่วนของ IC เสียไหมนะครับ ตัวนี้มานี่มานี่มานี่ มานี่เนาะนะครับ มา IC ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ Sub Output Subwoofer Output แต่ไม่แน่ใจว่าจะเสียหรือเปล่าแต่ในส่วนของ Stereo RL ของเขานะ AB ของเขานะนะครับ channel นี้กับ channel นี้นะครับ ใช้ IC ตัวเดียวกัน เท่าที่เห็นนะคือ IC ตัวนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มันดังด้วยก็แสดงว่าตัวนี้ก็คงจะไม่เป็นไร ในส่วนของ Sub Out ก็ตัวนี้ แน่นอนอยู่แล้วนะครับสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องดำเนินการ ซ่อมแซมในการซ่อมแซมคงไม่มีอะไรมากเท่าที่ดูนะก็คงจะไม่ต้องไปวัดไฟอะไรมากมายหรอกเพราะว่าเรารู้ประวัติแล้วว่าต่อสัญญาณที่มันมีความแรงที่จะขับลำโพงเอามาขับ preamp แน่นอนอยู่แล้ว IC พังนะครับ มันต้องใช่แน่ๆก็คงจะต้องถอด IC พวกนี้ออกก่อนถอด IC ออกดูด้วย ดูว่า IC อันดับแรกเลยดู IC ก่อนเบอร์อะไร นะครับ 4052 แบบนี้ เราดูต่อไปด้วยว่าแต่ละตัวเนี่ย เขาอยู่ในทิศทางใดยังไง อย่างนี้นะ เห็นไหม ครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวใหม่เอามาใส่ก็ให้มันอยู่ในตำแหน่งขาที่1เหมือนกันนะเพื่อน โอเคครับผมก็คงจะต้องดำเนินการเดี๋ยวถอด IC พวกนี้ออกมาเลยเสียแน่ๆ IC พวกนี้ โอเคนะครับ ถอด IC ออกแล้วเปลี่ยน IC ตัวนี้ สุดยอดมาก จุ่มฟักแล้วก็ให้ความร้อน IC ก็งัดออกมาได้เลยนะเพื่อน IC ประเภทนี้มันเป็น IC ติดผิวหน้ามัน บางทีมันก็ติดกาวไว้นะ มีกาวติด นะครับ ก็จะไม่ออกมา วันนี้ติดกาวไว้นิดเดียว นิดเดียว ประมาณนี้แหละนะครับ ก็3ตัว ถ้าไม่ต่อผิดก็คงจะไม่พังนะพูดถึงนะ แต่ในกรณีนี้ ต่อผิดนะครับ เสียบผิดหูเนาะ เขาให้เสียบหูหน้าด้วยเสียบหูดากเว้ยเสียบหูหลังเว้ยโอ้ยเว้ย <laughs> ผิดหู <laughs> มันเสียบเข้าได้เลยนะตอนนี้ แจ็คมันตรงกันมันเสียบได้เลยมันไม่มีสะดุดอะไรเลยนะ มันไม่ได้หล่อลื่นอะไรเลยเสียบปัดเข้าไปได้เลย ก็เลยง่ายหน่อย มันก็เลยผิดง่ายหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ออกยากหน่อยหนึ่งให้ความร้อนเยอะๆก่อน กาวมัน ไม่ละลายเลย มีกาวอยู่ด้านล่างด้วยนะครับนะ โอ้ว่ากันไป3ตัวนะครับตัวนี้ เอาว่ากันไปครับ กาวไม่ต้องขูดออกก็ได้ด้านล่างเนี่ยไม่ต้องนะครับไม่ต้องก็ได้ แล้วทีนี้เวลาเราเอาใส่เข้าไปเราติดกาวด้วยไหมก็ไม่ต้องก็ได้ ว่าไปนะครับ3ตัวนะ ไอซีผมนี่ก็มีเหมือนกันนะ นานมากแล้วเนี่ย โอ้โหจกออกมาหน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ มีเหลืออยู่นี่กี่ตัวเหลืออยู่5-6ตัว6-7ตัว6ตัว นะครับเอาถูกไหมเนี่ย โอ้ยไม่ถูกแล้ว เดี๋ยว <laughs> งวดละเบอร์ หยิบมาผิด นี่ก็น่าจะเป็น เวลาใช้แล้วลนไฟไว้กลัวมันหล่นหาย จริงหรือเปล่าเนี่ย นะครับนะ นี่นะครับนะ4052นะครับนะ เดี๋ยวมันต้องซูมไหมไม่ต้องซูมก็ได้ละมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวใส่แล้วก็ลองได้เลย กาวก็ไม่ต้องติดก็ได้หรอกนะครับตัวนี้อู้เห็นไหมกาวอยู่ด้านล่างนี่อีกตัวหนึ่งไปไหนนะหล่นไปไหนเนาะ แกะชัดๆแล้วไปไหนอะเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องเอาใส่แล้ว แต่การเอาใส่มันต้องเล็งดีๆด้วยนะครับพวกขาพวกอะไรพวกนั้นเนี่ย นะครับ เล็งดีๆแล้วก็บัดกรีดีๆเอาออกนะง่ายอยู่เอาใส่ด้วยที่นี่มันก็ต้องเล็งดีๆก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดนะครับในส่วนของผิวหน้าที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดนี่ก็ไม่ดีนะนี่ทำความสะอาดหน่อยง่ายมากเห็นไหม สำลีเรานี่แหละนะครับเอาชุบๆทินเนอร์แล้วก็เช็ดๆหน่อย ก็ น่าจะได้การแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่นะเดี๋ยวลองดูครับ มันจะเป็นยังไง สัญญาณมันจะเข้าไหมเล็งดีๆก่อน เนี่ยตัวล่างมันเป็นกาวติดแบบนี้นะ เดี๋ยวจะลองเอาใส่นะเพื่อนนะ นะครับ เราก็แค่เอา IC มาวางไว้แบบนี้ แล้วทีนี้เล็งดีๆ ปากคีบปากหนีบ อะไรก็ว่ากันไปสิ่งที่เราจะจับได้ง่าย ถ้าไม่อยากจับง่ายก็เอามือเราเนี่ยก็ได้ แต่มือมันจะบังๆหน่อยนะเพื่อนๆระวังมันจะลวกมือตัวเองด้วยนะ เวลาใส่ IC เข้าไป ยึดขาใดขาหนึ่งให้มันได้ก่อนแล้วก็ให้มันปรับระดับให้มันตรงๆหน่อย แล้วทีนี้พอขามันตรงแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมมันก็เริ่มตรงแล้ว นะครับ แล้วทีนี้ก็เอาขาตรงข้ามกันหน่อยนึงนะ บีบตัวนี้ลงหน่อย เนี่ยอย่างนี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อน ชักจะง่ายแล้วใช่ไหม ตัวนี้ก็เอาปรับระดับอีกหน่อยนึงมันอาจจะไม่ค่อยตรง ปั๊บ เอาดีขึ้นเห็นไหมครับก็ใส่เข้าไป บัดกรีขาให้มันได้ให้มันตรง อย่าให้มันช็อต เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ skill ช่าง ประสบการณ์ช่างความชำนิชำนาญทางด้านการบัดกรีเข้ามา เราบัดกรีแบบนี้ ปั๊บนะเห็นไหมก็ได้แล้ว เห็นไหมครับก็บัดกรีได้กรีไปทีละขาละขานี่แหละนะครับ เพื่อนๆจะลากตะกั่วปืดเลยก็ได้แล้วแต่ใครถนัดนะเพื่อนนะ เนี่ยเอาทีละขานี่แหละ ถ้าลากตะกัวปืดเลยก็ได้เหมือนกันแต่มันต้องบีบลงด้วยแต่ละขา เพราะว่ามันจะทำให้ขามันไปชิดกับแผ่นวงจร นะครับ คือให้ความร้อนแบบนี้ เอาหัวแรงดันลงหน่อย มันจะได้ แนบชิดติดดี การบัดกรีจะได้มีประสิทธิรูป นะครับ เห็นไหม นั่นน่ะ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆกลับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ 4052 นะครับตัวนี้ ไม่ได้ติดกาวเลยผมนะครับ แต่ว่าตัวเดิมที่ใส่มาติดกาวนะครับ แล้วก็อีกตัวที่จะเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็นเบอร์ 4558 นะครับตัวนี้ นะครับ ในส่วนของซับวูเฟอร์ แน่นอนอยู่แล้วก็จะทำการเปลี่ยน IC รวมแล้วก็จะเป็น 4 ตัวในอันดับนี้ แล้วก็ไปลองเครื่องกันนะครับ ผมดำเนินการก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะครับเราเพื่อนฟังนะครับว่าไม่ต้องติดกาวก็ได้ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเพื่อนเลย แน่นแน่ๆโอเคนะ ครับนะ โอ้สุดยอดเลย ประกอบเข้าไปเลย ใช้งานได้แล้วนะครับนะ เห็นไหม โอ้ไม่ ก็ยังเหลือ อีกตัวนะครับ ลักษณะแบบนี้แหละ พัง2ตัวเลย โอเคนะครับ ก็คงต้องจากไป <laughs> NTS นะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่า โอเคเลย มี2เครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนกันเลย เสียบผิดเหมือนกันเลย เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะยาวแล้วละคลิป10 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวตัวนี้เป็นคลิปต่อไปนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเสียจะเหมือนกันคล้ายกันไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ